สวัสดีครับน้าๆวันนี้นะครับ พวกผมจะไปออกหมายที่ อ่างเก็บน้ำท่าดินแดงสุโขทัยนะครับ นี่ครับบรรยากาศกำลังเดินทางตอนนี้นะครับนี่ครับ ไปกัน3คนครับ
ลุยลุยลุย
นี่ครับ คนละขับนะครับ
มีหน้าที่เป็นพลขับอย่างเดียว
เตรียมพร้อมนะครับตอนนี้เรามาถึงที่ไหนแล้ว น่าจะ
ใกล้วังทองแล้ว
ใกล้วังทองแล้วนะครับ กำลังเดินทางครับ นะครับ อากาศก็เริ่มดีแล้วครับหวังว่าจะไม่เจอฝนเหมือนทริปที่แล้วนะครับนี่อุปกรณ์นะครับเตรียมพร้อมทุกอย่าง อยู่ หลังรถนะครับ อ่างนี้จะเน้นที่ตกปลานิลนะครับ ก็ เตรียมอาหารสุดปลานิลแล้วก็ยี่สกไปด้วยนะครับ ก็คันเบ็ดก็ เตรียมไป2แบบเหมือนกันนะครับ จะลองตกยี่สกดูว่าปลาจะเข้าไหมครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ อันนี้เดินทางใกล้ถึง
นี่เลย
ตัวเมืองสุโขทัยแล้วครับเหลือ7 กิโลครับ เดี๋ยวเราจะแวะหาอะไรกินก่อนนะครับ
หมดเลยนะ
ไปครับลงไปทานข้าวกันครับข้าวเที่ยง ก็ ตอนนี้นะครับถึงตรงนี้ครับถึงไฟแดงข้างหน้านี้เราจะเลี้ยวซ้าย ไปแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย ป้าเหลี่ยมนะครับนี่ฮะ เราจะทานก๋วยเตี๋ยวกัน บ้านมีแต่ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมฮะ
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อ๋อ มีใส่อะไรบ้างครับผม
ด้านหน้าเลยค่ะ มาดูข้างหน้าเลยมีเนื้อเปื่อยมีลูกชิ้น
เอาเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นบวกกับเนื้อเปื่อยครับผมเอา3ที่ครับเส้นเล็ก
เส้นเล็ก
ครับผม เดี๋ยวครับได้แล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยลูกชิ้นนะครับ โอ้น่าทานอยู่นะครับ
ก็จุดไอเดีย เป็น ตั้งใจตัวนอกไปเกี่ยวกับมองเฮ้อ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะ
แซ่บแน่ๆครับ
ที่ว่าเราโดนตายนะ
เออ
ตะไหลตะไหล
แมว
ผู้หญิงนะ
ใช่
ชาย แมว
แซ่บเลยครับ
เป้ล่างเป้ตัด หลังตัว ครับไหนก็ผมมาไม่
นี่ครับ ทางแยกนะครับ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายไปอำเภอคีรีมาศนะครับ
101
ไปเพื่อคีมาศอย่างเดียวเราอะ
อ่างนี้ไม่มีป้ายบอกเลยนะครับ
ต้องอาศัย GPS เท่านั้นนะครับ
ไม่มีป้ายบอก
โอเคเอา
ว่าไปอ่างท่าดินแดงเลยนะครับ
เลี้ยวขวา
เดี๋ยวขวาข้างหน้านะครับ นี่ครับ
ใกล้แล้ว
ใกล้ถึงแล้วครับเหลืออีก
6 กิโล
8 นาที5 กิโลนะครับ ส่วนพวกเราก็มาจากเพชรบูรณ์
มันจะเลย ใจเรา
อำเภอเขาค้อครับ ค่อนข้างจะไกลแล้วครับระยะทางที่มาก็ ประมาณ200กว่าโลนะครับใช้เวลาเดินทาง2 ชั่วโมงครึ่งครับ
รถจอดเพียบเลยครับ
วันนี้วันอาทิตย์คนน่าจะตกเย้อะครับนะ
โอ เต็มเลย
อ่างนี้อาจจะตกหน้าเขื่อนได้เลยครับฝั่งขวามือนี้จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะที่พักผ่อนครับ
โอ้ตัวมัว ถึงขั้นตัวมัวคงนี่เหนือเลยหัว
เป็นบ้านเป็นแพนี้ครับ
ฝั่งนู้นแพอยู่นู้น แพแห่งการท่องเที่ยว
นี่ครับคนก็จะตกปลาหน้า ตรงหน้าหินนี่นะครับสปริงเวย์หน้านี้นะครับยาวไปนู่นนะครับคนตกเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มาถึงก็บ่ายโมง ครึ่งครับ บรรยากาศ ตรงนี้นะครับ
บรรยากาศดูแต่ละคนนั่งเหงาหงอยครับ
ไม่รู้ว่าหมาหรือไม่หมานะครับแต่ว่าคนมาเยอะอยู่นะครับ
นอน กันไปแถวๆแล้วนะครับ
นี่ครับบรรยากาศ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้ฝั่งนู้นคนเต็มเลยเต็มเลยนะจ๋าเว้ย
มีคนเลี้ยงวัวครับ โอ้คนเต็มเลย
เจ้าจอ
โอเคลงไปเลยครับ
ดตรงไหนปิดหรือยัง
นั่นนะ
ปิดยัง
ลงไปดูบรรยากาศก่อนครับ
โอ้ของเราจอดกินเลนตรงนี้เยอะ กินคนนู้นนะ อ๋อจะบอกตัวเลย
อ้าว หลงทางแล้วมั้ง มีอีกคันนึงตามหลังมาครับ
ตัวเราตัวเราจะตัว GPS เท่านั้น
นี่ครับอ่างเก็บน้ำท่าดินแดงนะครับบรรยากาศ ประมาณนี้นะครับ ฮัลโหล นั่นนะ ตกปลาอยู่ข้างล่าง บรรยากาศสวยๆ เดี๋ยวนะตอนนี้ ประมาณบ่าย 2ครับ ดูหลายๆที่นะครับ คงจะต้องตกอยู่ตรงนี้นะครับแถวๆนี้ครับ มีน้าๆที่ตกอยู่ฝั่งนู้นเรียงมา แต่ตรงนี้ว่างพอดีก็เลยมาตกกัน2คนตรงนี้ครับ เพื่อนอยู่ซ้ายมือผมอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้เดี๋ยวค่อยทำราว ทำที่ตกนะครับ โอเคไปกันเลย ครับนั่นนะตอนนี้ จัดการทำเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ วางทำที่ ราวพานเบ็ดเรียบร้อยครับตอนนี้มาผสมอาหารกันครับ อันนี้ครับ สองอย่างนี้ครับอันนี้เป็น สูตรที่ผสมไว้แล้วนะครับทิ้งไว้1 คืนเมื่อวานมาครับ ก็จะเป็น ตาลนะครับผสมกันลำ สูตรตาลผสมกันลำครับ
ไม่รอแล้ว
เราดูว่าจะหมานไหมครับนะ
โยนก่อนเลย
โอเค ขอถังเล็ก จะผสมให้ในถัง เล็กๆผสมทีละนิดทีละนิดครับไม่ต้องผสมเยอะ ขอดมก่อนว่ากินผ่านไหมครับ
หอมทะลุจอ
ใช้ได้อยู่ครับ พอได้อยู่ ใส่อันนี้เป็น2 โลครับผมจะผสม โลนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่มลำไปด้วยครับ แล้วก็ใส่ประมาณ สัก2 ขีดนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน นะครับ คนให้เข้ากันครับ หอมใช้ได้ครับ แต่ไม่รู้ปลาจะกินหรือเปล่านะ เอาไปผสมน้ำครับน้ำที่หมายแล้วครับ วันนี้ปั้นอาหารเรียบร้อยครับเนี่ยครับ อ๋อเดี๋ยว เป็น8ก้อน8คันนะครับนั่นนะ เอาออกมาให้ดูกัน นี่ครับ เป็นเม็ดโฟม ใช้ตะขอ เบอร์ 0.5 นะครับแล้วก็เม็ดโฟม2ขอแล้วครับ เป็นตะกร้อวิ่งแบบนี้นะครับ นิ่งนิ่งแบบนี้ครับ ตะกร้อวิ่งแบบ จะเอาตัวที่ไม่ได้ปั้นมาให้ดูครับ ตะกร้อวิ่งแบบนี้ แบบนี้นะ เป็นตะกั่วฝังในอย่างนี้ครับ ตะกั่วโอ่งฝังในครับ แล้วก็ชิ่งหน้าประมาณ 15-20 เซน แบบนี้นะครับ โอเคงั้นเราโยนกันเลยครับ ไปโยนกันเลย แต่ว่าส่วนมากเขาจะตกกันตอนนี้เนาะ
ส่วนมากก็อยู่หน้าแคมป์
ครับ ครับนั่นละตอนนี้โยนคันเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับมีทั้งหมด8คันครับ โยนไปเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ น่าจะประมาณ บ่าย 2:30แล้วนะครับ เราดูนะครับว่าจะมีผลงานให้นานาได้ชมไหมครับว่า ปลานิลจะเข้าดีไหมครับ โอเคครับประมาณครับ
ต้องใส่ผมใส่ผมของจริงเลยว่ะ
ดีครับนานะ ตอนนี้
ตีให้กองด้วยกันเลย
ประมาณ
ใส่ผมใส่ผม
6:30 7 โมงนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะ มา
ใส่ถมใส่ถม
นี่ครับ วางไปทั้งหมด
เขาใส่ถมนะ
8คันนะครับ
ใส่ถมใส่ถม
เอ้าปลากินแล้วมั้ง เนี่ยสายหย่อนเลยนะ
แล้วหย่อนแล้วนั่นน่ะ ใส่ถมนี่
ใช่แน่ๆเลยอ่ะ
ติดแล้ว
กินแล้ว ดึงปลาก่อนนะครับ
กินกี่โมงกี่โมงก็บอกมึงสิ ไม่ต้องบอกครับ
ตอนนี้ ประมาณ7 โมงนะครับ ดึงตัวนี้เป็นตัวที่2แล้วนะ
สุดอ้าวดับไปแล้ว
ดับหน้าจอเฉยๆถ่ายอยู่
อ๋อดับหน้าจอเฉยใช่ไหม
โอ้สู้อยู่ครับตัวนี้ น่าจะไซส์5 โลครับ
ใช่ ไม่ต่ำกว่า5 โลตัวเนี้ย ตรงนั้นมันมีพวกมายาลามนั้นอยู่ด้วยมันต้องรีบลากขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นมา ใกล้ๆมีมายาลามอยู่ ต้องได้ตักไหมครับเนี่ย
โอ้โหยังแรงเยอะครับ
ไซส์มินิ
ถือว่ายังมีแรงนะครับตอนนี้
มาแล้ว
มาแล้วอันนี้แต้มที่2ครับไซส์นี้แหละครับนะ
มินิคูเปอร์
ไซส์ประมาณ2 ขีดเนาะ5 นิ้ว2 ขีด
3 ขีด 2 ขีด 3 ขีด
2 3 ขีด 3 ขีดนี่แหละครับสวยงาม
โอเค
เอาละครับ8 คันสวยๆครับ นี่ ใส่ท่อหดนะครับ สีน้ำเงิน8 คัน แล้วก็ฝั่งนี้ มากัน5 คนครับนะครับ นี่ เทปเป็นนะฮะ <laughs> เนี่ย ตก5 คันเท่านั้นนะครับ <laughs> ก็มาทางนี้ครับ นี่ครับยี่จรันนะครับ
ยังไม่มีผลงานเลยเช้านี้
เช้านี้ยังไม่มีผลงานแต่เมื่อคืน ได้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่เมื่อคืนจัดหนัก
หนัก <laughs> ตอนเย็นของเมื่อวานนะครับได้อยู่ประมาณ
นอน
5-6 ตัวนะครับ นี่ครับ8 คันเหมือนกันครับ นี่รอลุ้นครับว่าจะเข้าดีไหมครับ ฝนตกดีจังครับนะ ปลาไม่เข้าเลยครับเงียบ เลยครับ ฝนเพิ่งจะหยุดไปสักพักนี้นะครับ แล้วก็ฝนก็ตามมาฝั่งนู้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูว่า จะมีตัวดึงไหมครับ เช้านี้ได้แค่2 ตัวครับผม ปลานิล2 ตัวครับเดี๋ยวเราดูกันต่อไปครับ
เอาแล้วเว้ย
มาแล้วเว้ย
เอาเว้ย
มาแล้ว
ปลาหรือต่อ
ปลาสิเจ มาแล้ว ลอยหน่อยลอยหน่อยลอยหน่อย ลอยหน่อย
สองหัว พัดก้นออกมา
โอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่เนาะ
โอ้โห
<laughs> โอ้ยเกือบหลุดแล้วนิดเดียวเนี่ยมาละ มาแล้วแต้มที่3เกือบหลุดแล้วครับ นิดเดียวเลยครับนี่ถ้าดิ้นแรงหน่อยนี้หลุดแล้วครับ
สวยเหมือนกันนะ
ไซส์สวยๆครับ ประมาณ
กล้องไม่ได้กินเอา
ครึ่งโลได้ครับนะสวยงาม แดดมาเข้าเลย
ฝั่งนี้มันมีกล้องมันเลยไม่มาว่ะ
ที่ชมนักสื่อครับ กำลังเยี่ยอยู่ครับ มันคือ ปลานิล
อันนี้ไทยแลนด์นะ บ่อนี้
สวยๆ
โอ้โหวิ่งดี
ตามเขาจ้ะ
ได้ละได้ละ
สวยอยู่
โอ้โหสวยอยู่ครับ เยี่ยมเลย เข้า2ตัวติดเลยนะครับ
ใช่แล้ว
บอกป้า เย่ โอ้กินแล้วโอ้น้องสือ เยี่ยมเลย ได้ ฮัลโหล
โอ้ยมีไซส์เว้ย
900เหรอ เราเขียนไปแค่ไม้ละพันเอง ไม่ได้999ก็ได้
เอาไปได้นะ สั่งอยู่ตรงนั้นน่ะถ้าไม่เกี่ยวท้องอ่ะ ถ้าไม่เกี่ยวท้องใช่ไหม
950ก็ได้งั้นนะ อืมเพราะว่านี้990เลยราคา อืม อยู่ราคานี้นะ
เกี่ยวท้องเหรอเกี่ยวปากเฮ้ยไม่เกี่ยวท้องเหรอ
ใช่
เกี่ยวท้องมาด้วยไงเกี่ยวตรงคอ
เอออยู่อย่างเนี้ย หลักการเหตุผลที่แก้ต่างก็ที่ใช้ได้หรอ
เกี่ยวท้องแน่นอนจริงเนี่ย เรื่องใช้ได้อยู่
การได้ไงทุกอย่างมัน
ได้อยู่
แล้วทุกคนได้อยู่แล้วกีฬา
เกี่ยวตา
ว่าเล่นแบดมินตันแล้วทำให้สาร โดปามีนหลั่ง
มันมาแล้ว นัดหนึ่งแล้ว
เฮลนกจะนอนนอกแล้วจะนกสัตว์ตะกัวเมล
ฮะ
สัตว์ตะกัวเมล
เดี๋ยว
ไป
โอ้โห ขึ้นกลาง ไก่หัว
ไก่ จะก็ดอกของเจไม่หรอ
แต่กูเป็ดเดี๋ยวน้องนอนเดาไก่
อืม กันเลยช่วยเหลือหน่อยช่วยเหลือหน่อยเร็วๆ ช่วยหน่อย
อยู่นอกระยะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่
มาละมาละ
เดินสวย
สวยงาม
เออ สวยเลย ตกน้ำไม่ยุ่งนะ
อ้าว ต้องอย่างนี้ โอ้ตัวใหญ่เปล่า ต้อง ใหญ่ก็เดี๋ยวตัก
ได้สวยกว่าเมื่อเช้าอ่ะ
ไซส์นี้กำลังโอเคแล้ว
เมื่อเช้ามันเล็กกว่า
ประมาณ
นอกเขาเลยซื้อมันเขามันไม่
เนี่ยก็ใช้อ่ะ
ปลามัน
อีตะขอเนื้อเกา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 เป็นยังผู้สาว
ก็ม้วน
ม้วนแบบนั้นนะดีแล้วเนาะ ทันเหรอ ยัง นิ้วถึงแล้ว
คงจะไปส่งสุดท้ายเกมก็ได้ วัดไม่ชวนย้อตาเกียร์ห้าย้อ
สวัสดีครับน้าก็ขอจบทริป อ่างเก็บน้ำท่าดินแดงเพียงเท่านี้นะครับ ก็หมานพอสมควรนะครับ สามารถจะเป็นปลานิลนะครับ ก็ฝากติดตามฝาก Subscribe นะครับ ช่อง Fishing Lover นะครับพอดีกลับมาทำใหม่อีกครั้งนะครับ ไม่ได้ อัดคลิปมาหลายเดือนแล้วครับนี่ครับผลงานวันนี้ครับ ก็จะเป็นปลานิลครับไซส์สวยๆนะครับ ไซส์ประมาณ 2-3 ขีดนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะ นี่ครับ สวยงามครับ เยี่ยมเลยครับ ไซส์นี้แหละครับ ตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็บรรยากาศ ก็จะประมาณนี้นะครับ มี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเลยนะครับ ตอนนี้น้าที่คณะตกปลาทุกท่านก็กลับไป ส่วนมากแล้วนะครับ เหลือฝั่งซ้ายมือเพียงไม่กี่คนฝั่งนี้ครับ
วิวเขาดูนี่วิวสวยมาก
นี่ครับบรรยากาศดีมากครับ ถ้าน้าท่านไหนอยากตกปลานิลก็ลองมาตกที่อ่างเก็บน้ำท่าดินแดงอ่างนี้นะครับ <coughs> เป็นหมายปลานิล ล้วนๆครับปลาอื่นไม่ค่อยมีนะครับ โอเคครับ นี่ครับโอ้ได้เยอะอยู่นะเนี่ย ให้ถังแช่นะครับไว้ในถังแช่ เดินทางไกลครับไปเพชรบูรณ์ครับ สวยงาม เยี่ยม โอเค ตอนนี้ก็เตรียม ของเรียบร้อยแล้วครับ จะกลับแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางกลับประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับนะ จาก อ่างเก็บน้ำท่าดินแดงนี้ไป อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ตอนนี้ก็มี <coughs> น้ามาเที่ยว ชมบรรยากาศ ที่หน้าเขื่อน เยอะเหมือนกันนะครับ บรรยากาศดีครับ โอเคครับ ออกเดินทางนะครับ